มาต่อที่ลัคนาราศีมีนนะคะเมื่อเลือกไพ่เด็กนี้ให้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า งานเงินความรักของมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่การงานค่ะ การงานชาวมีน เริ่มค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ มีความอึดอัดมากนะคะ อยากออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ The Hierophant เริ่มตื่นรู้แล้วว่างานของตัวเองต้องควรที่จะเดินทางยังไงเนาะ เดินไปยังไง เอ่อ คนที่อายุน้อยกว่า support คุณนะคะ หกถ้วย แล้วก็ อัศวินถือเหรียญ จะพยายามหาเงินมาให้ได้เยอะๆนะคะ อัศวินถือดาบและเต็มที่ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาไม่ว่ามันจะมีอะไรยังไงคุณนะพร้อมที่จะแก้ไขมันเนาะ เอ่อ ห้าถ้วยนะคะ มันมีงานหรือโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณ เอ่อ ทำแล้วก็สูญเสียไปอาจจะเช่น โดนหลอกใช้หรือว่าโดนหลอกลวงให้เสียทรัพย์ในเรื่องของงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน ที่หัวข้อต่อไป ขออนุญาตมัดผมสักครู่เพราะว่ามวยร้อนทุกคน มาที่หัวข้อของการเงินเลยค่ะ สิบ ไม้เท้า The Chariot สิบถ้วย อัศวินถือดาบ เจ็ดเหรียญ ใต้สำรับเป็นห้าไม้เท้านะคะ การเงินนี่พังมากนะคะ แย่มาก อึดอัดมาก แล้วก็ <coughs> เป็นเดือนพฤษภาที่ชาวมีนน่ะ จะต้องใช้ในเรื่องของการเดินทางติดต่อสื่อสารด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะให้ครอบครัวช่วยเหลือ support ได้นะคะ ในการที่จะต้องแก้ไขตัดสินปัญหานะคะ ในเรื่องของเงิน มัน มันต้องใช้เงินน่ะ เออ ปัญหาบางอย่างของคุณมีมันต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการเงินที่จะ ลงทุนเพิ่ม อ่ะ หมวยพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่คุณน่ะกำลังคิดกังวลสับสนอยู่ว่าจะทำมันยังไงดีประมาณนี้กับเรื่องของการเงินนะ มา สุดท้ายความรักค่ะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Hermit ค่ะ สิบดาบค่ะ ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ ได้สำรับเป็นราชาถือไม้เท้า ความรักคุณใช้บทนิ่งเงียบนะคะเอ่อแล้วก็คอยสอดส่องเขาหรือเธอในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ เจ็บหนักค่ะ ทั้งคุณและเขาเป็นคู่กันนะ ทั้งคิงและควีนถือดาบ ขิงก็ลาค่ะ ก็แรงคือศีลเสมอกันน่ะ ปะทะปะทั่งกันแบบว่าดุเดือดมากในเดือนพฤษภา แต่คุณเลือกที่จะ ลดดาบลงนะ ไม่ไฟไม่ตัดสินแบบ อย่างเด็ดขาดนะในเรื่องของความรัก เพราะว่าคุณน่ะมีความมั่นคงให้กับคนรักเต็มที่เลยในเรื่องของความรักน่ะ อืม มา มาดูว่า ปิดจบในเรื่องของความรักดีกว่าว่าไพ่ Oracle ปิดจบความรักนะคะ นางฟ้าเขาจะ guideline อย่างไรบ้างเนาะ ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ไพ่ตก No need to worry ค่ะ No ค่ะ Look for a sign ค่ะ Get more information ค่ะ Are you ready นะคะ ใต้สำรับเป็น Communicate clearly ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ สิ่งไหนที่ต้องทะเลาะกันน่ะ ให้ข้ามผ่านไปเลยนะคะ แล้วแต่ชาวมีนเลยว่าจะดีไซน์ความรักให้มันแบบเป็นยังไงนะ เพราะว่าเป็นเดือนที่คุณน่ะสามารถเอ่อเก็บเกี่ยวข้อมูลประสบการณ์ความรัก แล้วก็บอกคนรักได้เขาอ่ะจะตามใจคุณ แล้วก็คุณพร้อมแล้วหรือยังไพ่บอกให้เคลียร์ energy ทุกอย่างออกไปนะคะ ที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วทุกอย่างอ่ะจะ success นะคะ มา สุดท้ายไพ่โซเดียกจะบอก เอ่อลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องบ้างพฤษภค่ะ เป็นธาตุดิน Libra ค่ะ เป็นธาตุลมราศีตุล Pisces ด้วยกันนะคะ ราศีมีนเป็นธาตุน้ำค่ะ แล้วก็ Scorpio ค่ะ ราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำมาเด่นเลยนะคะ ขอจบชาวลัคนาราศีมีนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ปังทั้งสามหัวข้อแล้วไปดูไลฟ์สดหมวยใน TikTok สองทุ่มครึ่งคืนนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน